สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนะคะพี่ๆบ่ายแล้วนะคะสามโมงละสามโมงครึ่งละค่ะได้เวลาเด็กน้อยนักเรียนเลิกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็จะได้เวลาแสดงผลของ อ่าฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐและก็ของคนอุทัยแล้วนะคะก็สิ ลงให้พี่ๆ อ่าได้เบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยนะคะว่า แต่ละเซียนได้หยังมาบ้างนะคะ ของพ่อก็ถูกนะคะ ของพ่อเมื่อวานนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวของกำแพงให้ชมบอนสีของคนกำแพงก่อนค่ะ สวยมากนะคะพี่คะ สวยจริง และหวานเสน่ห์จันแดงนะคะ เพิ่นสิมีแม่อุทัยเทวีอยู่ใต้หันนะคะ โตใหญ่ใหญ่โตประมาณโอ้ เป็น <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดข้าวเม่าอยู่บ่นะพี่ๆเห็นบ่ ตัวใหญ่ๆมากๆเลยค่ะ อยู่ในกอเสน่ห์จันแดงอะค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ เพราะว่าคนกำแพงเคยเบิ่งแล้วเพิ่นเข้าสามตัวเลยค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะใหญ่จริงๆ เมื่อวานคนกำแพงเบิ่งค่ะ เห็นเจ็ดสามสามเจ็ดนะคะเพิ่นก็ เอ่อเข้าอยู่นะคะ เข้าล่าง <laughs> รู้สึกจะเป็นล่างของปกติหรืออิจั่งใดนี่แหละนะคะ เดี๋ยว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 เราสิขอเพิ่นนะคะ เดี๋ยวให้แนวทางรัฐบาลไทยก่อน คนกำแพงสิพาเบิ่งเอา โตแบบโอ้โฮใหญ่ค่ะ สวย ก็มื้อนี้เดี๋ยวเราก็มาพบมาพ้อกับอ่าฮานอยของพ่อเสริฐกันก่อนนะคะเนาะ คนกำแพงก็ อยากให้พี่ๆได้ ค่าหมูค่าปลาทูค่าไข่อะค่ะ ยากปานใดก็ต้องมาลงให้พี่ๆได้ เห็นตัวเลขแนวทางนะคะเนาะผู้เพิ่นเป็น เอฟ ซี ของพ่อประจำอยู่เพิ่นก็สิรู้สไตล์ ว่าสิ ลงทุนแบบใดเท่าใด จั่งใด ก็รู้เมื่อรู้ใจกันน่ะค่ะเล่นจนรู้ใจกัน เขาเรียกว่าลงทุนจนรู้ใจกัน <laughs> ก็บ่เป็นหยังนะคะพี่ๆเนาะ ผู้ใดก็มีความหวังทั้งนั้นน่ะค่ะ คนเรามีชีวิตอยู่เพื่อความหวัง ถึงสิเป็นความหวังอ่าแค่น้อยๆนิดๆก็ยังดีกว่าคนบ่มีความหวังแล้วก็บ่หวังนะคะ คนที่บ่มีความหวังแล้วก็บ่หวัง อันนั้นคือคนที่บ่คิดอิหยังเลย บ่หวังบ่อยากได้ใครดีบ่เฮ็ดชีวิตให้ดีขึ้น อิหยังประมาณนั้นน่ะค่ะ มาค่ะมาเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐและเซียนอุทัยกันนะคะ เป็นฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบนะคะพี่คะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะฮานอยมารวมพอพอเสิร์ชนะคะเนาะ เด่นหกรองศูนย์กันสองนะคะ เพิ่นบ่มีตัวรูดนะคะ เพิ่นเขียนแต่ว่าเบิ้ลนะคะ อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสองสองศูนย์สี่ค่ะศูนย์เจ็ดค่ะ หกสี่ห้าสี่สี่สี่นะคะสามสามหกหกห้าศูนย์หกสาม เจ็ดสามศูนย์แปดหกศูนย์สี่แปดเจ็ดเจ็ดสี่สองนะคะ และสามตัวค่ะ แปดศูนย์สองเจ็ดสามศูนย์เจ็ดห้าศูนย์สามสองสามศูนย์สามสามสองศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ค่ะแปดสองสองและเก้าหกสามค่ะ เฉพาะกิจสองนะคะ พิเศษศูนย์และปกติสาม วี ไอ พี หกนะคะ เบิ่งเลขหกของคนกำแพงสิ พี่ๆแคปหน้าจอได้นะคะนะ เบิ่งแล้วก็ พิจารณาเอานะคะเนาะตัวเลขแนวทางก็ได้ มาจากการคำนวณนะคะ คนกำแพงก็เป็นสื่อกลางให้ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆได้เป็นทางเลือกนิดๆหน่อยๆลงทุนกันหน่อยๆนะคะนะ ก็เดี๋ยวเรามาพบกับเซียนอุทัยเลยค่ะเซียนอุทัยเมื่อวานนี้ก็หลุดนะคะบ่เข้านะคะ นี่ค่ะเซียนอุทัยนะคะวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะคะ อ่าแปดสี่นะคะแปดหนึ่งแปดเก้านะคะ แปดหกนะคะเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าหก เก้าสองสี่สองหนึ่งสองสามสี่สามหนึ่งสามเก้าและ สามหกนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ กะ อ่าเบิ่งแล้วก็ให้พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อให้พี่ๆโชคดีมี หมานมีปังนะคะเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชม ต้นบอนน้อยจักหน่อยนะคะ นี่ค่ะกอนี้สิสวยค่ะ อันนี้ชายชนค่ะชายชนของคนกำแพงนี่ธรรมดากอใหญ่มากนะคะ สวยมากเลย สวยระดับขึ้นประกวดได้เลยนะคะพอดี คนกำแพงบ่อยู่บ้านเขาเลยหยุบไป <laughs> ก็ ถ้วยกาแฟนะคะนี่ถ้วยกาแฟสวยค่ะ ก็คนกำแพงขอให้พี่ๆทุกทุกท่านรวมด้วยคุณพ่อคุณแม่นะคะมีโชคมีหมานนะคะ ขอบคุณพ่อเสริฐนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านค่ะเดี๋ยวคนกำแพงพาไปชมต้นนกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชคของคนกำแพงนี่สิ บ่ค่อย พึ่งพึ่งสิแตกค่ะ พึ่งสิแตกถ้าธรรมดาเนี่ยเขาสิ สวยค่ะดอกสิออกมาเป็นสั้นๆเหมือนแผงพญานาคนะคะ ค่ะคนกำแพงก็ขอให้พี่ๆมีโชคมีหมานค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะนะให้กำลังใจกันเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะ